ยังเจ็บอยู่บ่
น่าจะแม่น
แม่บุญก็เห็นในคลิปว่าแสนเจ็บท้องว่าซั่นอ้าว <laughs> แม่บุญดีใจนำเด้อเจ้าสิมีห้องนอนเด้อลูกเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
อืม โดยเจ้าก็ทำความดีเด้อลูกเด้ออืมตั้งใจเข้าโรงร่ำโรงเรียน
โดย โดย
ปีนี้เรียน ป.ห้า ปีหนึ่งก็ได้ขึ้น ม.หนึ่งบ่
โดย
คันเรียนบ่เก่งนี่ได้ค้างห้องเดะ <laughs> เคยบ่ค้างห้อง
บ่
บ่เคยอืม <laughs> กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะอ่ะบ่ได้มาหาน้องน้ำใสหลายมื้อแล้วมื้อนี้ก็เลยแวะมาเล่นน้ำทักน้องน้ำใสเพิ่นแวะมาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นก่อนเนาะได้เข้าโรงหาโรงเรียนแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่าปิดเทอมหรือว่าพักเรียนไปประมาณอาทิตย์บ่หรือว่าสองอาทิตย์มื้อนี้ก็เลยเห็นทางน้องเพิ่นก็เลยสิแวะมาเล่นน้ำทางน้องน้ำใสเพิ่นก่อนค่ะก่อนอื่นก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปก็ถ้าว่าเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทาง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็แวะมาเล่นน้ำน้องน้ำใสอีกก่อนพอพอดีเฮามาแต่ที่ใหม่น้องเมย์เนาะก็เลยเห็นทางน้องน้ำใสมาเห็นเพิ่นอยู่เฮือนก็เลยสิแวะเล่นน้ำเพิ่นหาก็เข้ามาซะก่อนก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะที่ให้กำลังใจสบุญเสมอมาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้องไอ้คือเพิ่นว่าแหละฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะคนเฮาเกิดมาชาติเดียวซังกันนะมันบ่ดีพี่น้องไอ้ฮักกันดีกว่าซังกันพี่เข้ามาหาทางน้องน้ำใสก่อนพี่โอ้ตัวเฮือนซานลานแป้นเพิ่นเฮาบ่ได้มาหลายมื้อหลายยามแล้วเนาะต้นกล้วยเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ยโอ้มาฮอดทางเฮือนแม่ตู้เพิ่นโห <laughs> อ่าเลิกโรงเรียนแล้วบ่ล่ะ
สบายดี
โดยสบายดีโจ้โตหมาแมวก็นั่งตั้งคักแท้อันนี้ผู้ทางแม่ตู้ก็สบายดีเด้ออยู่ทางในผู้โดยเลิกโรงเรียนแล้วบ่ล่ะอืมๆๆอ้าเล่นแมวแม่ตู้เพิ่นก็เล่นกับหมู่เพิ่นเอามาเอาพี่ละอืมอืมๆเลิกแต่โอ้เข้าโรงเรียนได้จังมื้อล่ะหึ
สองมื้อแล้ว
ถึงมื้อแล้วกินข้าวแล้วนี่
กัน
เออพี่มาพี่ล่ะพี่ไปไปทางผู้
กินน่ะแล้ว
โอ้เข้าแต่ว่านนี่บ่
โดย
ค่าพักนี่ฮะก็เข้าว่านนี่ก็มื้อนี้
โดย
อืมสะอาดแท้นี่ไผกวดอันนี้
กวนนำกันกับพ่อตู้
ฮะ กวดนำกันกับพ่อตู้โอ้ตู้มาอยู่ทางนี้เป็นอหลีอันนี้
โดย โดย
ว้าเจ้าหัวเพิ่นคักอหลีอันนี้อืมอันนี้คือสิแม่นแมตห้าสิบแมตห้าสิบเนาะคันแมตประมาณนี้โอ้ได้หัวคักอหลีน้องน้ำใสบัดนี้อืมแท้คักอหลีอันนี้กินข้าวแล้วล่ะ
กินแล้ว
กินกับหยังลูก
กับปลากระป๋อง
ปลากระป๋องบ่เตียงบ่
โดย
ใส่เพาะไปใส่ซะ
ไผ
พ่อเฒ่าพ่อปู่
เพิ่นออกไปนอกพู้น
อ๋อเจ้ากินข้าวแล้ว
โดย
อืมๆเอากันลงเลยสองมื้อบัดนี้
โดย
อืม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 ใช้ผูปะไปเลาะเบิ่งอีกรู้ล่ะพักหยะค่ะหุ่นใหม่บุญแวะมาเล่นน้ำเจ้า
โดย
อืมกกหยังอันนี้ผักคะบ่อันนี้
โดย
เนี่ยมันหาหลังเฮือนน่ะคือบ่คือบ่ตัดเนาะ
ยังบ่รู้
อืมอืมเด้อเอาเกลือนั่นเอาโคตรแล้วบ่พักเช้านี่
หดแล้ว
เพิ่นแล้ว
โดย
โอ้ตัวนั้นเป็นดอกแล้วพูต้นมะม่วงไผซื้อมาให้นี่
เอ่อ พ่อจันกับพ่อบุญ
โอ้มีต้นมะม่วงที่ผักกาดแล้วโอ้มาบัดนี้จนใหญ่บัดนี้โอ้โธ่ใหญ่ไวอีหลีอันนี้ใกล้สิพอคั้นส้มแล้วอันนี้
โดย โดย
เบี้ยมะเขือเราอืมปลูกมะถั่วก็งามแล้วแม่บุญมาบัดนี้เป็นกกเป็นงาเลย
โดย
อืมจั่งใดก็ได้กินหมากเด้
โดย
อยู่ในมันยังคือไปคนละเบี้ยบัดนี้
ฮะ
มันยังคือหลายแท้ตัวนี้มันแตง
หมากแตงกับหมากถั่ว
อืมปลูกส
เพิ่นไว้แล้วก็เอาออก แล้วก็ไปปลูกหม้องอื่น
อืมเอาออกมันรกมันก็ตายแล้วเนาะ
ถ้าจะเอาออกได้
อืมขุดกอหน่อไม้นำจั่งใดก็ได้กินแหน่นี่เห็นบ่
โดย
นี่กกมักพริกมะเขือเราปลูกอ๋อโต้ติดเบิดแล้วเออคักอีหลีบัดนี้อือๆอืมบ่รดทุกมื้อผู้ก่อนั่นคือบ่รดซะล่ะ
หดแล้วมันสุ่มไว
อ๋อมันแห้งไวน่ะมันสุ่มไว
สิว่าแห้งไว
<laughs> นี่จั่งใดก็ได้กินหน่อมันได้นี่เห็นบ่
โดย
อ่ามันยังอันนั้นเป็นหยังอันนั้นรากมันคือตาย
เฮ้ย มันเหี่ยว
บ่เห็นมีบ้องบ่เบิ่งคักๆดู
บ่มี
อืม
เหี่ยว
แต่ว่าคอยเอายาใส่มันยุบไปจักลูก
บ่รู้
ไผฮดเจ้าเจ้าวะ
โดย
จ้าเจ้าสิครัวได้บ่อันนี้
ได้
สิครัวได้
โดย
อืมเด็กน้อยดุเด็กน้อยมันเด้นี่ครัวได้มาอ่ะมานั่งพี่เดี๋ยวแม่บุญสินั่งคุยนำนี่ตัวนี้ไม้ทับได้เด้เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ทับน่ะเอ้ออืมๆเพิ่นโรงเรียนได้สองมื้อแล้วเพิ่นสอนวิชาหยัง
วิชาภาษาลาวกับคณิตศาสตร์
อ๋อ
แล้วก็คุณสมบัติ
อื
แล้วก็แต้มรูป
ม แต้มเก่งแล้วบ่
เก่งอยู่
อืมอืมๆตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
เออตั้งใจเรียนเพิ่นเพิ่นเอาออกกวดได้ได้มากหยังมื้อนี้
เพิ่นบ่ได้กวด
อืม
เพิ่นยังบ่ได้กวด
อืมบัดแลงนี่ไปอีกบ่
โดย
อืมได้มื้อจักพันไปโรงเรียนน่ะ
ได้มื้อสามพัน
ได้มื้อสามพันอืมลงไปแล้วซื้อกินหยังบาดนี้
โดย แล้วก็ซื้อน้ำ แล้วก็ซื้อต้มหมี่กิน
ซื้อน้ำ จะมีกิน
โดย
โอ้เจ้าจะกินเด้อน้ำอัดลมเจ้ายังน้อยเด้อจักบ่น้ำอัดลมคือหยัง
โดย อ้อ
พวกเป๊ปซี่ฮะเด้อบ่ให้กินเด้ออย่างน้อยๆคันกินก็กินน้ำเปล่ากินนมไปซะเด็กน้อยเรากินน้ำเป๊ปซี่หรือว่าพวกน้ำอัดลมเพิ่นเอิ้นน้ำอัดลมเนี่ยมันสิเฮ็ดให้กระเพาะเราบ่ดีเรายังน้อยเด้อ
อ๋อ โดย โดย โดย
อืมบ่แม่นว่าไปโรงเรียนโอ๊ยเพิ่นขายน้ำเป๊ปซี่หรือว่าน้ำหยังเราก็กินมันบ่นั่นไดอืมโอ้โกอันของไผสะกอไม้เพิ่นงามแท้เหลืองอห้อยอยู่
ของเพิ่นน่ะ
อืมอืมๆอีหล่าสระหัวมื้อสระหัวอยู่บ่
สา
บ่ย้านว่า
มื้อนี้สิสาแล้วนี่
จักมื้อสระเทื่อหนึ่งอะลูก
มามื้อหนึ่ง
อ๋อดีแล้วที่เจ้าบ่ได้มีเหาบ่
โดย
อืมๆตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
นายครูเพิ่นใจดีอยู่บ่ห้องเจ้า
ใจดี
เออแต่ละมื้อเพิ่นสอนหยังแหน่เพิ่นสอนอยู่บ่แบบบบอกให้เด็กน้อยเฮ็ดดีทำความดีแบบนี้เพิ่นบอกบ่
หั้นแหละมื้อคุณสมบัติเพิ่นก็สอน
อืมอือๆๆโดยแม่บุญเห็นบ่าวแสนสิมาเฮ็ดห้องนอนให้เจ้าบ่
โดย
เจ้ารู้อยู่บ่บ่าวแสนเลาบ่สำบายเดะ
รู้แล้ว
เจ้าได้โทรใส่แล้วบ่
โดย
อืมเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่
เลาว่าท่าพัง อันนายหมอบอก
อ๋อ
ผล
เพิ่นยังเจ็บอยู่บ่
น่าจะแม่น
เออแม่บุญก็เห็นในคลิปว่าบ่าวแสนเจ็บท้องว่าซั้นอ้าว <laughs> แม่บุญดีใจนำเด้อเจ้าสิมีห้องนอนเด้อลูกเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
อืม โดยเจ้าก็ทำความดีเด้อลูกเด้ออืมตั้งใจเข้าโรงร่ำโรงเรียน
โดย โดย
ปีนี้เรียน ป.ห้า ปีหนึ่งก็ได้ขึ้น ม.หนึ่ง บ่
โดย
คันเรียนบ่เก่งก็ได้ค้างห้องเดะ เคยบ่ข้างห้อง
บ่
บ่เคย อืม <laughs> แต่ว่าเจ้าอ่านได้เบิดบ่ล่ะเจ้าอยู่
โดย
ป. ห้า นี่
โดย
อืม ลางคนนี่สิอ่านบ่ได้เดะ คันเราต้องตั้งใจเรียนเราจั่งอ่านได้ อืม ตอนแลงแต่ละมื้อนี่เพิ่นลงไปนี่เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิให้ลูกศิษย์เฮ็ดหยัง ลงไปตอนแลงโรงเรียนนี่
เรียน
แม่น เรียนหนังสืออยู่บ่ตอนแลงหรือว่าเพิ่นให้เฮ็ดทำความสะอาดอนามัยแบบนี้บ่
เออ เทิงเรียนเทิงแบบเรียนแล้วออกหลิ้นก็ได้เฮ็ดอนามัย
อืม อือๆๆๆ โรงเรียนเจ้านี่อยู่ทางออกนี่บ่
โดย
อืม
อยู่อันนี้ข้างฝั่งนี้สิเป็นห้อง ม. ฝั่งนี้สิเป็นห้อง
อืม
ป.
อืม โรงเรียนอยู่นี่นี่มันฮอด ฮอดชั้นใดล่ะ เจ้ารู้บ่
เออ ฮอด ฮอดห้อง ม. ม. เจ็ด
โอ้ ฮอด ม. เจ็ด เลย
โดย
คันสมมุติเจ้าเข้าโรงเรียนต่อนี่ก็บ่ได้ไปไกลเดะนี่อยู่นี่เลย
โดย
เนาะล่ะเนาะ โอ้
โดย
อา ตั้งใจเรียน
โดย
กะไว้นี่สิเรียนฮอด ม.ใด
ม. เจ็ด
ม. เจ็ด เลย อ้อ
โดย
ถ้าบ่มีเงินก็สิหา สิเฮ็ดแนวใด บ่มีเงิน
บ่รู้
<laughs> หาเงินส่งตัวเองเรียนปลูกหมากพริกหมากเขือนี่แหล้วเจ้าดุเด้อ
โดย
เออ มันเป็นหมากแม่บุญสิมาซื้อช่วย
โดย
<laughs> ปลูกหมากถั่วหมากอันนั้นเพิ่นกำลังงาม อืม อืมๆ ขึ้นมาแล้วก็กินข้าว กินข้าวแล้วก็ตอนแลงไปอีกเนาะล่ะเนาะ มันอยู่ใกล้
โดย
อืม อยู่ใกล้ <sighs> พี้ อันนี้ของเพิ่นเด้แต่กกไม้กกตอกนี่ โอ้ กอไม้นี่งามเนาะ เพิ่นเอิ้นไม้หยังรู้อยู่บ่ล่ะ หึ
ไม่ อืม
หึ เจ้าบ่ได้เคยถามบ่พ่อเฒ่า โอ้ ไม้อันนี้เหลืองเนาะ
เคยอยู่เทื่อหนึ่ง แต่ว่าบ่จื่อแล้ว
โอ้ เหลืองงามอีหลีปานอันนั้นอันนี้ อืม แม่บุญแวะมาเล่นนำเจ้าบ่ได้มาแต่ดนเดะ
โดย
เห็นได้ตู้เย็นก็ได้ ตู้เย็นใหม่ก็ได้ โอ้
โดย
ไผซื้อตู้เย็นให้อะ
เอิ่ม พ่อใหญ่ใจดี
โอ้ แม่บุญเห็น โอ้ บ่เตียงหามตู้เย็นมาให้น้องน้ำใสแล้วอะ น้องน้ำใสได้หยังก็สิใส่ตู้เย็นไว้บัดนี้ ทำความสะอาดเด้อ
โดย โดย
อืม ได้ตู้เย็นแล้วบัดนี้
โดย
อืม มันหยังก็ได้แล้วบัดนี้ จักหน่อยก็ได้ห้องนอนอีกบัดนี้
โดย
โทรศัพท์ก็ได้แล้ว <laughs> แม่นหยังรถถีบใหม่ก็ได้แล้ว <laughs> ยังยังบ่ได้บัดนี้ <laughs>
บ่รู้
อืม มีแต่ตั้งใจเรียนบัดนี้
โดย
อืม อืมโอ้โอ้จังของใคร งามไวอยู่เด้แม่บุญมามื้อนั้นยังอยู่คุมอยู่
โดย
อืมแม่บุญมามื้อน่ะปลูกมะเขือเราเราปลูกอืมแม่บุญนี่ปลูกต้นมะเขือแม่บุญย้านบ้งแม่แม่บุญน่ะจะย้านบ่บ้งกะเลน
อืม บ่
บ่ย้าน
โดย
อ้าวช่างบ่ย้านแท้แม่บุญย้านแน่น่ะกระดุดกระดุดกระดุดบ่มีกระดูกแต่ย้าน
อืม
เจ้าเคยจับบ่
เคย
ว้ายโอ้
อือ
ยตายตายตายแม่บุญย้านเด้อแม่บุญย้านบ้งกะเลนเด้ออู้อยู่นำต้นมะเขือนี่โตส่ำโปมือข่อยแฮ่งย้านแล้วข่อยบ่กล้าปีนฮอดมะเขือมื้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 อแลงนี่สิได้หยังไปขายตลาดนัดไปขายของอยู่บ่มื้อนี้
อือ มื้อนี้ย้านบ่ได้ไป
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปมื้อวานนี้เด้ซะ
มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อวันพุธได้ไปมั้ง บ่ได้มี
อ๋อ เอาตลาดอันนี้เพิ่นมีจักมื้อจ้ะลูกเพิ่นมีคุมื้อบ่แม่นบ่
ตลาดบ่ โดยมีคุมื้อ
อ๋อมีตลาดขายคุมื้อดีแล้วนี่ได้ขายเครื่องขายของที่หลักๆนี่ไปขายหยังเรื่อยกว่าหมู่
ขายผัก
อ๋อขายผักขายมะเขือ
โดย โดย
มื้ออื่นนี่สิได้ไปขายไปตอนเช้าบ่ไปตลาดนี่หรือว่าตอนแลง
ตอนเพลเพล
อืมตอนเพลฮอดค่ำบ่
โดยฮอดแลงฮอดค่ำ
อ๋อ อ๋อๆๆๆว่าแต่ดีแท้เอ้าอมเขือตื่นมานี่ฮดแล้วเลยติโอ้คือดินมันซุ่มติดอยู่เด้นี่นี่คือว่าปลูกหมากโมพร้อมบ่พ่อพ่อเฒ่าพ่อปู่ว่า
เพิ่นยังบ่ได้ปลูกบ่
อืมว่าสิปลูกหมากโมให้น้องน้ำใสแหน่ว่าซั้น
ปลูกแถวพู้น
อ๋อโอ้โอ้เราดูเอ้อโหคุนี่ปลูกหมากพริกโอ้เครื่องปลูกเราจะได้กับเต็มเบิดแล้วที่พวกพวกกกหมากพริกมะเขือแล้วพวกกล้วยแล้วอืมจะได้กับหมากบวบเนาะน้องน้ำใสเนาะ
โดย
อ่ะเดี๋ยวแม่บุญสีนั่นแม่บุญเอาเงินไว้เจ้าไปซื้อกินโรงเรียนเด้อซะเด้อล่ะเด้อเจ้ากินมื้อละสามพันอ่ะอันนี้มันสิได้จักมื้ออ่ะแม่บุญให้อ่ะลูกอ่ะ
โดย หลายมื้อ ขอบใจเด้
เอ้
อ
ยได้มื้อไล่เบิ่งดูหาถือมื้อสามพันได้จักมื้อหึไล่
หลายมื้ออยู่
ไล่ดังนึกว่าอยากได้ยินนำเด้ <laughs>
เออ เอามื้อไปมื้อละสองก็ได้นี่
มื้อละซองก็ได้
โดย
ได้จักมื้อมื้อละซอง เพิ่นเล่าเบิ่งสู้
ได้สิบมื้อ
โอ้ได้สิบมื้อโหแม่นป๊าคือสิประหยัดปานนั้นแท้ลางมื้อเคยมีบ่ลางมื้อบ่ได้ซื้อหยัง
เคย
อืมลางมื้อก็บ่ได้ซื้อหยังเนาะ
โดย
เก็บไว้ซะเด้อไว้ไปซื้อกินโรงเรียนเด้อแม่บุญให้
โดย ขอบใจเด้อ
โดยไปซะเมือทางเรือนพู้นลูกไป
โดย
อ่าเฮ็ดเหียซะเด้ออืมโอ้โอ้หมักถั่วแล้วใบดำปี้ๆขึ้นอันนี้โอ้บวบโอ้โหคักอีหลีน้องลำไสนี่ต้นมะม่วงหยังอันนี้ล่ะนี่
เออ
หึ
บ่รู้
อืม
มะม่วงมองหยังวะ
โอ้น้ำนี่แห้งบ่นางเวลาเปิดโจะโจะบ่
โดย
โอ้ผักชีแล้วออกแล้วโหโอ้โอ้ปลูกเพิ่งบ่ได้เป็นหมากเลยอันนี้หึเอาเบิ่งดูโอ้ปลูกไว้ก็สิได้กินหมากแล้วอันนี้พี่โอ้โหอืมพี่ต้นหมากลำไย
<laughs> เลย
ต้นม่วงสองต้นสามต้น
เลย ต้นมะกอก
มะกอกหยังอะน่ะ
มะกอกน้ำบ่มะกอก
เอามาให้ใช้ปลูกอันนี้กะ
กินน้ำ พ่อบุญ
โอ
เอาซื้อให้
้ต้นมะกอก
โดย
ต้นมะฮุ่งโอ้
โดย ต้นบักนาวอยู่พู้นต้นบักนาว
อืม ใช้ต้นมะนาว
นี่อยู่พู้น
ไหน ไปพาแม่บุญไปเบิ่งดูอืม
นี่
โอ้มะนาวหยังมะนาวสีหรือมะนาวน้อยโอ้โหไหนผักเราเราขุดดินแข็งมันขุดยากเนาะล่ะเนาะ
โดย
อืมไปเมื่อห้องบุลูก
โดย
อืมเฮ็ดเรือนนี่บ่เพิ่นสิต่อมาทางนี้บ่
โดย
แดดแดดนอนแล้วหมอลำแข่งแดดแท้นี่หมอลำเด้นี่หึหมอลำห้างบ่ไปไว้ห่มไปลูกมันตายเด้ห่ะอืม
โดย ดู
อืมโอ้โห
มาหาเขา
หมอลำมันตากแดดเบิด
โอ้ยขอบใจนะแม่แม่ลูกขอบใจด้วยแม่เด้อนะมาลูก
มันตากแดด
เอาอันนี้ให้แม่
เออพอเฒ่าลืมพอเฒ่ามา
นั่นแหละว่าเรื่องดอง
โอ้เรื่องดองยังบ่ยัง
เรื่องพี่น้องเปอร์เซ็นต์ดอง
มาเล
โอ้เจ็บดอง
โดย
เออเออ
ค่าลองค่าดองส่งส่งล้านกีบจ้ะแม่ก็ยังจากหัวมัน
อ้าวขะดองอยู่ไสคือถูกแท้
โอ้ย
เขาหัดเว้าหั่นน่ะบ่
ขะดองเจ้าบ่
โบ
บ่
ไทยบ้านเพื่อนอะไรลูก
อ๋อบ้านไหนบ้านเจ้านะ
เอาอยู่พะลาน
โอ้อยู่พะลาน
บ้านโฮเมือง
โอ้
เนี่ยปองไปโรงเรียน
ไปเลย ไปก็ไป
โดย
เออเบิ่งไปชงร้านก่อน
อ่ะโดยโดย
โดยโดย
ไปโรงเรียนส่ง
ออกมานั่ง
เออไป
โรงเรียน
โดย
อืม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  อืมๆอืม
เอานั่งตั้งลูกเอานั่งตั้งไปนั่ง
โดย
อืม อืม
เฮ็ดกินหยังมื้อนี้กินข้าวแลง
กินป่องอะไรป่องป่าคือเก่าแลลูก
อืม
พี่น้องเพิ่นมาเว้ากันเรื่องแก้เรื่องดอง
โอ้เพิ่นเว้าเรื่องเรือเรื่องดองบ่เออพี่ล่ะยามมาพี่ลูกนี่แม่ย่านั่งอยู่
โดย แม่ไม้กับพ่อไม้เอากันเพิ่นว่า
อ๋อ
ผู้บ่าวอันไทบ้านเฮานี่ผู้บ่าวก็เป็นพ่อฮ้างเมียส่ง
อ๋อๆๆ เออเพิ่นนี่บ่
บ่พี่น้องเพิ่นเอาผู้สาวนะทำแม่ยิ่งนะ
อ๋อ
พี่น้องเพิ่นนี่
อ๋อๆ
แต่ให้ผู้นี้นี่ติดต่อให้เราก็เป็นแม่ไม้ผัวเราตายตายได้สี่ห้าเดือนนี่นะ
อ๋อ
แล้วเพิ่นเอามาเว้ากันเมื่อวานนี่เพิ่นว่า
พี่ล่ะยามออกมานอกอีกอืม
เอาไปเนาะ ค่าดองว่าสองล้านกีบเพิ่นว่า
อ้าว
โอ้ยก็บ่เอาแล้วรวยว่าสองล้านกีบว่าแม่เฒ่าเอ้ยเฮ็ดได้ว่าเป็นอันนี้
โอ้ผู้ชายน่ะอยากได้ค่าดองสองล้านกีบผู้หญิงก็บ่อยากได้แหล้วเนาะสองล้านกีบ
เราก็มักอยู่หักพ่อแม่กับเจ้าเด้ซะ
อ๋อ
ไอ้น้องกับเจ้าเด้ซะล่ะ มันสิพอหยังแม่เว้าสองล้านกีบลูกเอ้ยอืม
<laughs> ไปซื้ออัน
นั่นนะ
<laughs> ซื้อซี้นก็บ่จุบแล้ว
<laughs> ซื้อผักก็ยังบ่พอแล้วลูกเอ้ย
<laughs>
โดย
เออกระดองสองล้านกีบติ
สองล้านกีบ <laughs>
อื ม
หนึ่งสองสามสี่
อืมเงินให้เพิ่นไว้ไปซื้อกินโรงเรียนมื้ออื่น
โดย
<laughs> เออดีแล้วแหละครับโรงเรียนอีกแล้วอืมเรียนไปเรียนเก่งๆเด้อ
โดย โดย
โดย
อืมคันเรียนจบฮอดมเจ็ดนี่สิสิอยากเรียนหยังต่อบัดนี้คิดไว้
อืมยังบ่รู้
<laughs> เรียนอ่านได้เขียนออกก็พอแล้วเนาะเด็กน้อยบ้านนอกเรา
แม่น
เรียนไปไกลแล้วก็
โดย
แม่นแน่ลูกเอ้ย
จักสิไปต่อไสแม่นหยังก็มีแต่เงินซุมื้อนี้
แม่น
เนาะล่ะ
โดย
โอ้แม่บุญแฮ่งเรียนปสี่ครึ่งหนึ่ง
แม่น
<laughs>
แม่ก็ยังอยู่แต่ปหนึ่งปสองเด้
เออเพิ่นยังเก่งเดะนี่เด็กน้อยลางคนเรียนปห้านี่อ่านบ่ได้เลย
ก็บ่ได้ แม่น
แต่นอกนี่อ่านได้ใช้ตัวหนังสือมาให้แม่บุญเบิ่งดูเรียนวานนี่กับมื้อนี้
ปึ้มอยู่โรงเรียนเบิด
อ้าวคือคือปะไว้พุ่นลูก
ป้าเพิ่นแม่บ่ได้เอามา
นายครูกวด
อ๋อโรงโรงเรียนนี่แบบเพิ่นใส่กุญแจบ่
มื้อแลงจะเอามามื้อแลง โดย
โอ้ใครอยู่
โดย
บ่เสียเอาไว้เอาไว้เพิ่นหมดนักเรียน
เพิ่นให้ปะไว้พุ่นบ่
โดย เพิ่นบ่ให้เอามา
อืม อืมอืมๆถ้าเป็นได้เพิ่นคือบ่ให้เอามา
ปะเมี้ยนหั้น
อืมอืมๆแบบ
มื้อแลงจะเอามา
โอ้เวลาเลิกเรียนให้เพิ่นให้ปะไว้พุ่นเลย
โดย
โดย
โอ้
<clears throat> มีแต่วันศุกร์
ก็ใส่กุญแจเมี้ยน
อ๋ออ๋อมื้อวันศุกร์แล้วเพิ่นจั่งให้เอามาแบบนี้บ่
โดย
โดย
อ๋อเพิ่นเพิ่นเอาไว้ทุกคนเลย
โดย
หมดทุกคน
อืมอืมสบายเนาะอืม
โดย
สบายเด้เพิ่นบ่ให้เอามาเรือนนำเพิ่นย้านอันมาให้ผู้ใหญ่บอกบ่ <laughs> เออ
บ่แม่น
บอกเองแม่บ่ได้บอกหยังแม่ก็บ่รู้หนังสือเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นโดยเขียนเองเฮ็ดเองเพิ่น
เพิ่น เก่งนะหั้นน้องเฮ็ดเองเฮ็ดเก่ง
แม่ยังบ่ได้รู้หนังสือเพิ่นบอกแม่อันนี้แม่นหยังรู้
อืม อืมเด็กน้อยลางคนเพิ่นก็ตั้งใจเรียนลางคนเพิ่นก็บ่ตั้งใจเรียน
แม่นบ่ แม่น
อืม
ตั้งใจเรียนอยู่
อืม ตั้งใจเรียน
ตอนแลงเพิ่นก็เรียน
มัน อืมๆ
แปดโมงปลายเพิ่นก็นอน
ตั้งใจ เออนอนดึกแต่แม่บุญยังเก้าโมงนอนโลดลางมื้อก็แปดโมงนอน
โดย
บุญก็บ่เคยนอนดึก
<coughs>
<laughs> เอ้ยแต่ได้ก็ฮอดเวลาลงแล้วจักโมงลงตอนแลงนี่หึ
หนึ่งโมงบ่ลูก จักโมง
ฮะ
จักโมงเข้าตอนแลงนี่
เข้าตอนแลง
โดย
สิบสองโมง สิบสามโมง
สิบสามโมงก็คือบ่ายโมงหนึ่งบ่แม่นฮอดแล้วบ่ตอนนี้เบิ่ง
บ่ายโมง
อ๋อ
เด้อเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งโมงก่อนเด้อ
ให้แม่บุญเบิ่งแม่
สิบสองโมงครึ่งตอนนี้
ยังจักหน่อย
อืม
จักหน่อยก็ได้
อ่าจักหน่อยจังลง
อืม
อืมตั้งใจทำตั้งใจเรียนเด้อซั้นเด้อมื้อนี้ก็แวะมาเล่นนำ
บ่ โดย
โดย
อ่าไว้มื้อหน้าเด้อแม่บุญสิแวะมาเล่นนำใหม่เด้อ
โดย
โดยอ่าตั้งใจทำตั้งใจเรียนแม่บุญกลับเลยเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย
อ่าโดยสบายดีเด้
สบาย
อ
สบายดี
โดย
โดย
อ่ะโอเคมื้อนี้ก็แวะมาเล่นนำน้องน้ำใสเพิ่นอีกเนาะพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวบุญแหน่เด้อเนาะขอบคุญขอบคุณไป เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดอันละคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่จากน้องไปซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี